เรื่องราวนี้เริ่มต้นขึ้นในป่าไผ่ เมื่อคนตัดไม้ไผ่ผู้ยากจนได้พบกับปาฏิหาริย์เด็กหญิงตัวเล็กจิ๋วถือกำเนิดจากปล้องไม้ไผ่ที่ส่องสว่าง เธอถูกเรียกว่าเจ้าหญิง หรือ Little Bamboo ชีวิตวัยเด็กของเจ้าหญิงเต็มไปด้วยความสุข ความอิสระ และการเติบโตอย่างเป็นธรรมชาติ เธอวิ่งเล่นหัวเราะอย่างร่าเริงบนทุ่งหญ้ากับเพื่อนรักที่ชื่อซึเตะมารุ นี่คือชีวิตที่บริสุทธิ์และแท้จริงที่สุดของเธอ แต่ความปรารถนาดีของคนเป็นพ่อได้เปลี่ยนเส้นทางชีวิตของเธอ เมื่อคุณตาพบสมบัติล้ำค่า เขาเชื่อว่านี่คือโชคชะตาที่จะทำให้ลูกสาวของเขา ได้เป็นเจ้าหญิงสูงศักดิ์ในเมืองหลวง เจ้าหญิงในร่างอ้วนอวบอิ่ม ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นคางูยะ และถูกย้ายเข้าสู่กรงทองที่หรูหรา ชีวิตของเธอเต็มไปด้วยกฎระเบียบ การอบรมที่เข้มงวด และความคาดหวังที่หนักอึ้ง ในคืนหนึ่ง ความอัดอั้นก็ระเบิดออกมา คางูยะหนีออกจากคฤหาสน์วิ่งไปในป่าและทุ่งหญ้าคานใต้หิมะ นี่คือภาพที่สะท้อนถึงการโหยหาชีวิตที่แท้จริงที่เธอถูกพรากไป ความงามของคางูยะเป็นที่เลื่องลือ จนมีชายสูงศักดิ์5คนมาขออภิเษกสมรส คางูยะปฏิเสธพวกเขาอย่างชาญฉลาด โดยตั้งภารกิจที่ไม่มีใครสามารถทำสำเร็จได้ เช่น การนำสมบัติจากแดนไกล หรือดอกไม้เพชรในตำนานมามอบให้ บททดสอบนี้ไม่ได้แค่ปฏิเสธการแต่งงาน แต่มันเผยให้เห็นถึงความโลภ ความเห็นแก่ตัว และการหลอกลวงที่ซ่อนอยู่ภายใต้หน้ากากของชนชั้นสูง พวกเขาไม่ได้รักเธอ แต่รักเพียงสถานะที่เธอจะมอบให้ แม้แต่จักรพรรดิเองก็ยังหลงเสน่ห์ในตัวเธอ และพยายามจะพาเธอไปอยู่ด้วย แต่คังุยะก็ปฏิเสธอย่างเด็ดขาด เพราะเธอไม่ต้องการชีวิตที่ถูกพันธนาการไว้กับใครอีกแล้ว ในที่สุด ความจริงที่น่าเศร้าก็เปิดเผย คังุยะต้องกลับไปยังดวงจันทร์ เพราะโลกมนุษย์เต็มไปด้วยความโศกเศร้าและความเจ็บปวด คุณตาและคุณยายพยายามทำทุกอย่างเพื่อปกป้องลูกสาว ทั้งสร้างปราการและจ้างทหาร แต่พลังจากสวรรค์ไม่มีใครต้านทานได้ ขบวนแห่ของชาวจันทราลงมารับคางูยะ พวกเขาสวมเสื้อคลุมลืมความทรงจำให้กับเธอ เพื่อลบล้างความเศร้าโศกและทุกข์ทรมานจากโลกมนุษย์ ช่วงเวลาสุดท้าย คางูยะขอเข้าไปกอดคุณตาและคุณยายเป็นครั้งสุดท้าย เธอจำได้ถึงความสุขและความเจ็บปวดทั้งหมดในชีวิตบนโลก และความรักที่บริสุทธิ์ของพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดทางจิตวิญญาณของเธอ ในที่สุด เจ้าหญิงคางูยะก็ถูกนำกลับไปยังดวงจันทร์ เหลือไว้แต่ความทรงจำที่เลือนราง และความเศร้าโศกเสียใจอย่างสุดซึ้ง ของคุณตาคุณยายที่ต้องพลัดพรากจากลูกสาวที่รัก The Tale of the Princess Kaguya ไม่ได้เพียงแค่ตำนาน แต่เป็นคำถามถึงความหมายของความสุข การเป็นเจ้าหญิงกับการได้มีชีวิตอิสระ อะไรคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต อย่าลืมไปรับชมผลงานชิ้นเอกที่เจ็บปวดและงดงามนี้จากสตูดิโอกิมลิครับ